ขอต้อนรับเข้าสู่ Weapon Spotlight วันนี้เรามาพบกับ AK117 Meltdown ปืนสุดฮอตกระสุนลาวาหลอมละลาย ปืนระดับ Legendary สุดโหด ที่มาพร้อมดีไซน์เปลวเพลิงสุดอลังการ AK117 Meltdown เป็นปืน Assault Rifle กระบอกใหม่ล่าสุด เป็นปืนที่ลั่นกระสุนได้เร็ว มีแรงถีบปืนต่ำ และควบคุมได้ง่าย เหมาะสำหรับการโจมตีในระยะใกล้ถึงระยะกลาง ทั้งยังเป็นปืนที่ติด1ใน 3 อันดับที่มีผู้เล่นหยิบมาใช้เยอะที่สุด AK117 Meltdown มาพร้อมสกิลพิเศษ 3 สกิล 1. เพิ่มระยะการยิง ทำให้เราสามารถหวังผลในระยะไกลได้มากขึ้น 2. เอฟเฟกต์ประกาศสุดเท่เมื่อคุณสังหารศัตรูในสนามรบ ช่วยเสริมความเท่และความโดดเด่นให้คุณในสนามรบ 3. เอฟเฟกต์สุดล้ำแผดเผาศัตรูด้วยไฟลาวา เปลี่ยนศพของศัตรูให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน สำหรับไอเทมแต่งปืนที่แนะนำได้แก่ 1. กล้อง Red Dot Sight ช่วยเพิ่มความแม่นยำ 2. Quick Draw เพื่อเพิ่มความเร็วในการเล็ง 3. Fast Mag เพิ่มความเร็วในการ reload กระสุน 4. FMJ ปรับกระสุนเพิ่มการเจาะทะลวง สำหรับ perk แนะนำได้แก่ 1. Lightweight วิ่งเร็วขึ้น 10% และลดผล damage จากการตกจากที่สูง 2. Toughness ลดการกระตุกเมื่อถูกยิง 3. Dead Silence ลดเสียงในการเคลื่อนที่ AK117 Meltdown ปืนดีไซน์สุดเท่ที่สาวก AK117 ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง มาพร้อมนักฆ่าสาว SERAPH SICARIA ที่บอกเลยว่าของมันต้องมี